สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบตูมกลีบสองชั้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นรอบนอกนะคะ แล้วก็ด้านในค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบชั้นที่สองแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว สี่สิบ นิ้ว จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปนะคะ โดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สามเซนติเมตรค่ะ แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปค่ะ เราจะหันริบบิ้นนะคะ ฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และต่อไปนะคะ เส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง หันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นทุกเส้นนะคะ และสุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานแปด โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่สองฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่สามด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายเส้นที่สี่ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะฐานแปดในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดสี่เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับ เส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ทับ เส้นที่สาม เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ จะวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ริบบิ้นที่เหลือด้านบนจะเหลือสี่เส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียงสามเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ จากนั้นสามเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ ก็คือช่องนี้นะคะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายเส้นที่สามในการสอดค่ะ ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นค่ะ ถ้าเส้นไหนหันถูกทางแนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในลักษณะนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทางนะคะ เราก็จับบิดให้หันในทิศทางเดียวกันเพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สามที่นับ ก็จะได้แนวเส้นริบบิ้นในรูปแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบห้าเส้น ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม เส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่ห้าก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สามทางด้านซ้ายอีกเหมือนเดิม และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งห้าเส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนจะเหลือเพียงสามเส้นเราจะทำการสอดเก็บค่ะ โดยเส้นที่หนึ่งในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปค่ะ ก็คือช่องนี้นะคะ สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สามในการสอดค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลย โดยให้เพื่อนๆสอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น วิธีการสอดเก็บค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อได้แนวเส้นที่กระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบเกสรด้านในในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกลวยแหลมแบบนี้นะคะ แล้วจับปลายสอดเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวา เส้นสีเขียวนะคะ คือเส้นที่พัดทำ จากนั้นนับไปอีกสองช่องทางด้านขวาค่ะ ช่องที่หนึ่งและช่องที่สอง สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปค่ะ ปลายเส้นจะโผล่ชี้ลงด้านล่าง ดึงให้กระชับแค่พอประมาณ อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงแน่นนะคะ ในการทำเส้นต่อๆไปจะทำให้เราสอดปลายเส้นได้ยากค่ะ ดึงแค่พอหลวมๆก่อนนะคะ ให้เรามองเห็นช่องในการสอดในรอบด้านในไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเสร็จในเส้นที่หนึ่งไปแล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ เราจะเริ่มทำไปทางด้านซ้ายนะคะ เรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ แล้วจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับเส้นริบบิ้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้ว แบบนี้ค่ะ จากนั้นปลายเส้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วจับปลายสอดเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวาเหมือนเดิม เส้นสีม่วงนะคะ คือเส้นที่ปะทำ จากนั้นก็นับไปอีกสองช่องค่ะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณอีกเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นเวียนซ้อนทับกันในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สามค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกัน ในส่วนของการโค้งเส้นริบบิ้น แล้วก็ช่องในการสอดจะเหมือนกันทุกเส้นค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ช่องในการสอดเก็บปลายนะคะ จะวนรอบเข้าไปด้านใน ถัดกันไปทางด้านซ้ายทีละช่องทีละช่องเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทุกช่องนะคะ โดยการทำรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมวนไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงกระชากแรงทีเดียวเลยจะทำให้ให้แนวเส้นริบบิ้นของเรายับได้นะคะ ต้องค่อยๆทำค่ะ และเมื่อได้แนวเส้นริบบิ้นที่ได้ระยะที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดเก็บค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราอีกเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้ว ดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกที่อยู่ล้อมรอบด้านข้างในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ ก็จะเป็นการโค้งเส้นริบบิ้นในรูปแบบเดียวกันเหมือนกลีบชั้นแรกที่เราทำนะคะ และเมื่อจับปลายเส้นโค้งคว่ำลงแล้ว ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆจับปลายเส้นสอดเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวาค่ะ เส้นสีชมพูนะคะ คือเส้นที่ปาทำ จากนั้นนับอีกสอง เอ่อ สองช่องทางด้านขวา ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปในกลีบเลยค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ชี้ลงด้านล่าง ดึงให้กระชับแค่พอประมาณ อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ แบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้น เป็นการทำในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็จับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาอีกเหมือนเดิม จากนั้นจับเส้นริบบิ้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้ว และจับปลายเส้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวาอีกเหมือนเดิม เส้นสีเหลืองนะคะ คือเส้นที่ประทำ จากนั้นนับไปอีกสองช่องค่ะ ช่องที่หนึ่ง และช่องที่สอง สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณอีกเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นเวียนซ้อนทับกันเหมือนชั้นแรกที่เราทำเลยค่ะ เส้นต่อๆไปก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เวียนซ้อนทับกันวนไปเรื่อยๆ ช่องในการสอดก็เหมือนเดิมค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันทุกเส้นเลย ช่องในการสอดนะคะ จะวนรอบเข้าไปด้านในถัดกันไปทางด้านซ้ายทีละช่องทีละช่องค่ะ เพื่อนๆต้องคอยสังเกตดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ จับเส้นริบบิ้นวนซ้อนทับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นจับปลายโค้งคว่ำลงอีกเหมือนเดิม เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับค่ะ พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น วิธีการสอดเก็บค่ะ จะเป็นการสอดเก็บเหมือนสองรอบที่ผ่านมา ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสามเส้นทางด้านขวาค่ะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยนะคะ ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นด้านหน้า ซึ่งจะมีลักษณะใจกลางดอกสองชั้นค่ะ ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตรงใจกลางดอกตรงนี้ ให้เราใช้ปลายนิ้วนะคะ สอดเข้าไปตรงกลาง เพื่อขยายช่องให้กว้างขึ้น ให้สามารถมองเห็นช่องที่แบบเป็นชั้นด้านในนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มความสวยงามให้เขาเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบสองชั้นนะคะ สวยงามมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ